ถนน เส้นทางไปนาเมืองไทยเนี่ย โอ้สุดยอดจริงๆ ซ้ายขวาเนี่ยมีแต่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาของชาวบ้านถนนลาดยางสองเลน เป็น เลนคู่เลยครับ เดินทางสะดวกสบาย ตอนนี้เราจะมาชมถนน ไปนาของประเทศไทยนะครับ ไม่น่าเพื่อนบ้านบางประเทศเขาถึงว่า อิจฉา เมืองไทยนะครับ เส้นทางไปนาเนี่ยยัง ลาดยาง บางเส้นก็เทคอนกรีต จะขนส่งน้ำมาก็สะดวกสบายสะดวกทางการเกษตร ข้างทางต้นสะเดาเยอะเลยครับมีแต่ต้นสะเดานะครับ กินได้ กับน้ำพริกกับลาบก้อย ก็อร่อย นี่พาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ และมวลมิตรนะครับชม ทางไปนาของประเทศไทยนะครับ ถนนนี้โอ้ น่าภูมิใจที่สุด เลี้ยวไป อีกก็ยังลาดยางขึ้นไปอีกไกลนะ ทุ่งนาเมืองไทย เริ่มเข้าสู่ฤดู ฝนนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็สีเขียวได้ฝนโปรยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ชาวนาก็เริ่ม ทำการหว่านไถ รากไถ เพื่อนบ้านเรานะครับประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็ อยากจะให้ อยากจะมีถนนดีๆ ไปนาไปไร่ อย่างเราบ้างนะครับก็เห็นใจครับ ถนนลาดยางสะดวกสบาย ทุ่งนาสองข้างทางเลย อีกสักหน่อยก็จะเต็มไปด้วย สีเขียวเป็น พรมสีเขียวเลยนะครับ เพราะว่า กล้าต้นไม้เขียวขึ้นมานี่ก็ เป็นพรม ธรรมชาติ แยก <coughs> เข้ามาหน่อยก็เป็นหินลูกรังแต่ก็ไม่ลำบากครับ ทางลูกรังเรียบ ต้นไม้ใบหญ้า ได้รับฝนสองสามครั้งเลย สวยงามนะครับ คลองชลประทานก็มีทั่วถึง ด้านซ้ายมือนี่เป็นคลองชลประทานส่งน้ำช่วย ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร มาชมนา ลุงนงนะครับ นาตาม หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ในระยะเริ่มต้นนะครับ ก็มาดูมาชมความสวยงาม แต่ก็เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานนะครับไม่ถึงปีนะครับไม่กี่เดือนนะครับ โอ้สังเกตเห็นต้นกล้วยแกก็โตแล้วนะครับ มาเที่ยวก่อนแกเพิ่งลงปลูก ก็โตขึ้นเยอะต้นกล้วยซ้ายมือนะครับแกปลูกไว้ มาเที่ยวก่อนเนี่ยต้นเล็กๆแค่หัวเข่านะครับแกปลูก คลิปนี้พาพี่น้องมาชมถนน ทุ่งนาไทยนะครับถนนสู่นาไทย ว่าสุดยอดมากนะครับ